ณเดชน์-ญาญ่าความคลั่งรักไม่เคยลด กุมมือสวีทกันถึงเกาหลี คู่รักณเดชน์-ญาญ่าไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง อวดภาพคู่สุดน่ารัก ที่ทั้งคู่บินไปเติมความหวานกันไกลถึงประเทศเกาหลีใต้ รักไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับคู่พระนางสุดฮอต หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะกับแฟนสาวญาญ่าอุรัสยา ที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 11 ปี แต่ความคลั่งรักของทั้งคู่ยังมีมาให้เราเห็นผ่านสื่อกันอยู่ตลอด จนแฟนๆต่างลุ้นว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีข่าวดีสักที ล่าสุดคู่รักณเดชน์-ญาญ่าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะทั้งคู่กุมมือกันไปเติมหวานกันไกลถึงประเทศเกาหลีใต้ พร้อมโชว์ภาพโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับได้จิ้นฟินกันอย่างเต็มที่ กับภาพคู่แก้มแนบชิดกันแบบสุดๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ